เพื่อเชื่อมการทำงานของทุกหน่วยงานในสังกัดและการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นไปตามกรอบนโยบายที่วางไว้สำนักตรวจราชการและติดตามประเมินผลจึงต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญครับโดยผู้ตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการทุกคนทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาในแต่ละปีครับ สำนักงานตรวจราชการและติดตามประเมินผลสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นองค์กรหลักในการส่งเสริมสนับสนุนการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการให้มีประสิทธิภาพตามหลักการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่
ตั้งแต่มีการปฏิรูปการศึกษาปี 46 เนี่ยนะครับกระทรวงเราก็มีคณะกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวง ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะบอกว่า เรามีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากกระทรวงอื่น ก็คือมีทั้งผู้ตรวจราชการกระทรวง และก็มีคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงเนี่ยประกบไว้ด้วย
ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการมีภารกิจดูแลติดตามประเมินให้การศึกษาของชาติเป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชน การติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาแบ่งออกเป็นระดับต่างๆโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 การทำงานจะต้องมีความครอบคลุมทุกมิติ ผู้ตรวจราชการได้ปรับรูปแบบการปฏิบัติหน้าที่เน้นแนวทางการดำเนินงานประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุดตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ผู้ตรวจการเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยไปดูแลเนี่ยทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง และก็ตรวจเน้นการตรวจแบบกัลยาณมิตร ก็คือไปให้ขวัญกำลังใจไปรับทราบปัญหานะครับของสถานศึกษาและหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่เนี่ยนะครับว่ามีความเดือดร้อนอะไรอย่างไรด้วย ท่านผู้ตรวจการก็เอาเรื่องเหล่านี้นะครับมาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ เพื่อให้คณะกรรมการและท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ นำไปวินิจฉัยพิจารณานะครับ แล้วก็สั่งการลงไปเพื่อแก้ปัญหา
ปัจจุบันสำนักตรวจราชการและติดตามประเมินผลมีกำหนดการประชุมรายงานผลการตรวจและติดตามประเมินผลทุก 3 เดือนและสรุปรอบ 1 ปีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามกรอบนโยบายกระทรวงศึกษาธิการตามวิสัยทัศน์เป็นนกลไกหลักขับเคลื่อนการตรวจติดตามประเมินผลเพื่อพัฒนาการศึกษาของชาติ คุณผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆจากทางสธ.360 องศาได้นะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel CS3 Thailand News และทาง www.cs3plus.com ครับ